เอาเอาคู่บ้างไหม แบ็คยังไงเนี่ย
ปรากฏว่าไม่ได้ save
แบ็คยังไง
หนึ่งสอง สาม บ้านเว็บเว็บบ้านบอสธนบัตร มีคอนเดี่ยวด้วยนะวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดือนไหนเอาให้เคลียร์
ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาพศ สองห้าหนึ่งหนึ่ง
สองห้าหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยสอง
สองห้าสองห้าหนึ่งหนึ่งอะไรวะ
ครับ
โทษครับโทษครับโอ๊ย
ให้แม่แขวนด้วยเหรอ
เรายืนไม่
อย่าลืมจองบัตรมินิคอนน้องบอสนะคะ ยี่สิบเจ็ดมีนา
ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน
ของมาหมดเลยป๊อป
เขาให้ไม้แขวนด้วยอ่ะ ที่นี่เขาก็ดีๆตรงนี้เลย